สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นะสำหรับชาวราศีมีนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 11 มีนาคมนะคะ ไพ่2ไม้เท้ามาแล้วไพ่ของการ วางแผนงานนะคะไพ่ของการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนคะ มีเรื่องที่คุณจะต้องคิดทบทวนพินิจพิเคราะห์นะคะทั้งด้านดีด้านไม่ดีนะคะผลดีผลเสียนะชั่งน้ำหนักนะคะ เรื่อง คนในครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินนะคะได้หมดนะคะเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาเรื่องลูกๆเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดเยอะแยะ นะคะ ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั่นคือมันเหมือนกับมีเรื่องที่คุณต้องพูดคุยกันจริงแล้วเพจนะคะไพ่เพจ <laughs> กลายเป็น2ไม้เท้า2ไม้เท้าก็มาอยู่ดีนะมันก็เหมือนกับว่าตอนนี้มันมี planning ใหม่ๆแล้วมีไอเดียใหม่มีความคิดใหม่ๆมีเรื่องที่สำคัญที่คุณต้องคุยนะคะคุยกับครอบครัวคุณนี่แหละนะเรื่องภายในบ้านนะคะเรื่องของแผนการที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณอยากตั้งใจที่จะทำนะคะเกี่ยวข้องกับ คนที่อายุเยอะกว่ามาถึงพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เอางี้เดี๋ยวนะติดตัวขึ้น The Emperor มาเพราะนั้นเนี่ยสำหรับบางท่านนะคะอาจจะมีแผนการอะไรบางอย่างเรื่องเกี่ยวกับถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมีลูกเนี่ยแปลว่ากำลังพินิจพิจารณาเรื่องการศึกษา เรื่องการเรียนต่ออะไรของลูกๆนะคะก็อาจจะหัวมุดนึงอาจจะมีเรื่องของทุนการศึกษาหรือเรื่องของกองทุนที่จะแบบต้องใช้จ่ายเนี่ยลำบากภาระมาแล้วนะคะรู้สึกภาระเยอะขึ้นนะคะ แต่ก็นั่นแหละเพื่อลูกนะอันนี้เพื่อลูกนะสำหรับคนเป็นพ่อแม่นะเรื่องการเล่าเรียนการศึกษาต่อนะคะ ต้องใช้เงินเยอะขึ้นลักษณะนั้นนะคือจริงไพ่ต่างประเทศมันยังไม่ขึ้นไงมันยังไม่ขึ้นนะแต่ก็แสดงว่าน่าจะอยู่ในแผนงานนะคะแต่ว่าเรื่องการศึกษาต่อแน่นอนนะสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่นะจ๊ะที่ถ้าเกิดว่าในมุมมองของความรักทั่วๆไปนะคะคนหนุ่มคนสาวเนี้ยอย่างที่บอกไว้แต่ต้นนะมีเรื่องใหม่ๆเรื่องที่สำคัญที่จะต้องคิดแล้วก็ต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันนะคะภายในครอบครัวคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งแต่งและไม่แต่งนะคะเอารวบๆไปเลยแล้วกันนะคะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แสดงว่าท่านบอกว่าคืออาจจะแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะยังไม่แต่งก็ได้หรืออาจจะมีแผนที่จะแต่งงานกันก็ได้นะคะอาจจะมีคุยกันไว้อย่างเงี้ยนะคะกับญาติๆนะคะคืออาจจะหมายถึงว่าคนที่เป็นแฟนคือเริ่มที่จะเริ่มต้น เริ่มชีวิตใหม่อะชีวิตคู่นะก็คุยกับพ่อแม่กันนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันอย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นงานฉลองภายในครอบครัวนะคะแบบไม่ต้องมีภาระเยอะไงตรงเนี้ยแน่นอนว่าอาจจะมีคนติฉินนินทาอะไรว่าไปช่างหัวมันนะไม่ค่อยสนใจเพราะเรามองว่าเป็นเรื่องภาระเพราะนั้น สำหรับบางคู่นะชาวราศีมีนนะคะมีโอกาสเรื่องของการแต่งงานสมาชิกภายในญาติพี่น้องเท่านั้นเครือญาติเป็นงานเล็กๆนะคะเป็นงานเล็กๆเฉพาะคนที่รู้จักใกล้ชิดนะคะนอกจากมาถึงงานแต่งงานแล้วมันอาจจะมาถึงงานเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างก็ได้นะคะอาจจะเป็นวันเกิดก็ได้นะคะที่แบบทำให้ สมาชิกในแบบมารวมตัวกันเยอะๆงานเกิดงานแซยิดได้หมดได้เดือนเพิ่มเริ่มนั่นก็อาจจะเป็นครบรอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะมาเจอกันเป็นปาร์ตี้เล็กๆนะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าจริงเรื่องความรักคือ รักพ่อรักแม่มันก็ได้นะตัวเอง <laughs> นึกออกไหมมันก็เกิดขึ้นได้นะแต่ถ้าเป็นเรื่องแต่งงานก็แต่งงานกันนี่แหละนะแบบเล็กๆนะเป็นงานเล็กๆน่ารักน่ารักไม่ต้องมีภาระเยอะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเป็นไพ่เริ่มต้นที่ดีสำหรับบางคนนี่คือเคยวางแผนกันมาก่อนอันนี้สำหรับบางคู่นะ สำหรับบางคู่เฟชชี่นะคะเด็กน้อยเนี่ยมีแฟนเพิ่งจะรู้จักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็พามารู้จักกับพ่อแม่ นะคะเนี่ยพาให้มารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รักแบบเด็กๆซึ่งจริงแล้วเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ในสายตาพ่อแม่นั่นแปลว่าก็มีการ planning การที่ใครสักคนคู่รักสักคู่หนึ่งพาแฟนเข้ามาที่บ้านนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยฉันคิดถึงอนาคตแล้วนะฉันจะอยู่กับคนนี้แล้วนะฉันจะ ใช้ชีวิตร่วมกันคนนี้อะไรอย่างมาเปิดตัวใช่ไหมพามาเปิดตัวให้รู้จักกับสมาชิกภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะต่างคนต่างพาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะได้แบบเฉลิมฉลอง เพราะนั่นคือเรื่องของความรักจริงๆแล้วใครที่มีแฟนได้ดีมาก นะคะถือว่าดีมากถึงจะมี10 10 10เนี่ยมันเป็นความยากลำบากแปลว่าสำหรับบางคู่เนี่ยคืออาจจะ เคยลำบากด้วยกันมาก่อน นะคะแปลว่าอะไรเนี่ย บากบั่นมาด้วยกันนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการศึกษาดูใจกันด้วยนะเนี่ยศึกษาอย่างที่บอกไงด้วยความที่อาจจะคบกันตั้งแต่เรียนจบก็ได้หรือคบกันสมัยเรียนเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันเนี่ยช่วยกันก่อเนื้อก่อร่างสร้างตัวมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนมีนู่นนี่นั่นด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันอะไรเงี้ยบางคนนี่บางคู่นี่คือฟันฝ่าอุปสรรคมาจนได้เป็นพ่อคนแม่คน นะคะลำบากมาด้วยกัน นะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยให้ความรู้สึกว่าก็นี่แหละ เพิ่งจะมา จัดงานอะนึกออกไหมเนี่ยบางคนนี่คืออยู่กันจนแก่แล้วเพิ่งมาแต่งตอนแก่ก็มีนะนี่หลายคู่เป็นนะคืออาจจะเคย เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยจัดงานนึกออกไหมคะเนี่ยไม่เคยจัดงานแล้วมาจัดการตอนอายุเยอะอย่างเงี้ยก็ได้ รำลึกถึงในช่วงวันเวลาที่เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยทั้งลูกๆหลานๆนึกออกไหมคะ มาร่วมเฉลิมฉลองเพราะนั้นเนี่ยคือไพ่มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า มันเป็นความรู้สึกเปิดปราบปลื้มปิติยินดีการฉลองได้แบบมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาก็เป็นลักษณะนั้นนะคะรำลึกอดีตอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเป็นเรื่องของความสุขและค่ะ happy มากกว่านะคะอาจจะทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวยมากขึ้นสำหรับคนที่อายุเยอะเนี่ยอาจจะรู้สึกเป็นเด็กมากขึ้นรู้สึกเป็นเด็กมากขึ้นนะ enjoy นะคะชีวิตหรือแบบพูด คุยให้ลูกหลานฟังเรื่องที่ผ่านมาเราใช้ยงนู่นนี่อะไรเงี้ย รำลึกความหลังเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะนั่นเป็นเรื่องของความสุขเป็นบรรยากาศของความสุขมากกว่านะคะก็อยู่ลักษณะนั้นนะสำหรับคนโสด นี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะคนโสดนี่โอกาสที่จะเจอคนที่ชอบนะ คุยถูกคออะไรๆก็เหมือนกันนะคะแต่แน่นอนว่ามันก็จะมีประเด็นในเรื่องของความเหมาะสมนะคะถ้ามาถึงพูดเหมาะสมคืออี10เหรียญนั่นแปลว่าอะไรเวลามีคู่เนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องของพื้นฐานการศึกษาการเรียนนะคะฐานะทางสังคมเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีคนนึงด้อยกว่าคนนึงนะลักษณะนี้นะคะเนี่ย แปลว่าอะไรถ้าคุณมีคู่อายุจะต่างกันเยอะมาก นะคะอายุต่างกันนะคะฐานะต่างกันนะคะการศึกษาต่างกันนะคะสถานภาพต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้มีคนติฉินนินทาได้บางคนอิจฉาเราด้วยนะคะ เนี่ยอิจฉาไอ้คนพวกนี้แหละที่จะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับเรานะคะอาจจะมีคนอิจฉาริษยาเราด้วยก็ได้นะจริงๆแล้วคือถามว่ามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ไม่มีหรอกมันเหมือนกับว่า คุณน่ะ ชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะเนี่ยไพ่เนี่ยบอกเลยนะชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกเพียงแต่ว่า ไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ ผ่านอะไรมาเยอะแยะกว่าจะได้ มีความสุขส่วนหนึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าไอ้ตัว3ถ้วยเนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่าการเป็นมือที่3นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่คุณชอบในครั้งนี้นะคะ มันมีประเด็นว่าอีกคนหนึ่งเขามีลูกมีเมียมีอะไรแล้วอะ แล้วเราก็เข้ามาอะไรประมาณนั้นนะเข้ามา หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ไปชอบเขาอะไรเงี้ยชอบเด็กอะไรเงี้ยชอบคนที่อายุน้อยกว่าเงี้ยนะคะโดยที่เราเองก็มีครอบครัวแล้วอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันให้ความรู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่แน่นอนว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า มีลูกไงมีพันธะมีนู่นนั่นเพราะฉะนั้นอันนี้จุดหนึ่งที่คุณจะต้องเคลียร์นะคะสำหรับบางคู่นะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าจริงๆไพ่นี่เป็นไพ่ที่บอกในจุดของสิ้นสุด นะการที่จะสิ้นสุดอะไรบางอย่าง เลิกกับใครสักคนหนึ่งที่เราชอบนะคะมันเป็นเรื่องที่ยากนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องตัดสินใจดีๆต้องวางแผนดีๆต้องชั่งน้ำหนัก10 10 10มีตั้ง3ใบนะคะเพราะมันเป็นอะไรที่มันสุดๆอยู่แล้วอะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ตัดสินใจต้องเป็นตัวเรานะคะ ตัดสินใจอย่างมีสติและมีเหตุผลนะเนี่ยตรงนี้สติและมีเหตุผลทุกอย่างนั่นแปลว่านับจากนี้ต่อไปสำหรับชาวราศีมีเรื่องของความรักเป็นอะไรที่คุณคิด เขาเรียกคิดดีแล้ว ตรึกตรองดีแล้วก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปสักอย่างหนึ่งแน่นอนต้องเลิกกับใครสักคนหนึ่งแน่นอนนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมาก แต่ถามว่าท้ายสุดแล้วมีความสุขมีความสุขนะ มีความสุขคือแปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะต้องทำให้มันถูกต้องแปลว่าถึงแม้ว่าจะมีประเด็นเมื่อรักสามเศร้าใช้คำนี้ดีกว่านะจะใช้คำว่ามือที่3มาแปลว่ารักสามเศร้านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเลิกคนใดคนหนึ่งแน่นอนนะคะต้องเลิก นะเลิก <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ลักษณะคือให้ความรู้สึกว่า คนที่คุณเลิกเนี่ยมันอาจจะ ก็อย่างว่ามันเป็นเรื่องยากในการตัดสินใจ นะมันเป็นเรื่องยากตัดสินใจแต่ว่าเราก็ต้องตัดสินใจเราก็ต้องเลือกแหละบางคนก็ถามว่าตกลงเลือกใครอ่ะ คนใหม่หรือคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนใหม่หรือคนเก่า จริงๆมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า คือด้วยความที่มันมีไพ่เด็กขึ้นมาแปลว่าคุณมีความผูกพันกับลูกค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะให้ความสำคัญกับลูกตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็จะมีลักษณะนั้นติดลูกอะถามว่าติดลูกไหมก็ติดลูกนะคะดูแลไหมดูแลรับผิดชอบใช่รับผิดชอบคือมันให้ความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยด้วยความที่มันตัดสินใจยากอะคือตัวเราอยากจะเอาไว้ทั้งหมดอะ นึกออกไหมเราอยากจะเอาไว้ทั้งหมดแต่มันมีประเด็นเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตรงนี้มันยังเหมือนถึง government มาถึงกฎหมายได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเลยใส่ที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเลือกได้แค่อันเดียวเนี่ยการที่ต้องเลือกใครสักคนหนึ่ง สำคัญที่สุดข้อความหมายของไพ่มันนี่คือ priority นะ ความสำคัญ จัดลำดับความสำคัญในชีวิตนั่นแปลว่าคุณต้องคิดให้ดีว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ครอบครัว สมาชิกภายในบ้านหรือเปล่า หรือว่าเด็กคนที่เข้ามาในชีวิตคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ นึกออกไหมคะ อะไรที่สำคัญกว่ากัน แลดูแล้วดูเหมือนว่า คุณอาจจะแบบการจัดลำดับความสำคัญเป็นเรื่องยากนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณให้ความสำคัญกับทุกๆฝ่ายเหมือนกัน นั่นคือสาเหตุที่ว่ามันถึงยากไง มันถึงยากที่ตัดสินใจนะคะแต่เอาละนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่คุณเองก็ต้องเลือกเองนะคะต้องตัดใจนะคะตัดใจจากใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคงเหลือไว้บางคนเขาก็เลือกครอบครัวนะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเลือกครอบครัวที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็นั่นแหละนะคะ แต่ถึงจะยากก็ท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะ happy happy และมีความสุขมากขึ้น อย่างที่บอกไงว่ามัน10 10 10อะไรที่มันสุดแล้วมันไปที่สุดแล้วมันถึงที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันต่อไปนะคะใช้ชีวิตอยู่กับการตัดสินใจของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข สิ่งที่สำคัญคือว่าทุกการตัดสินใจนั่นคืออย่างที่บอกไงคะว่าคิดดีแล้ว คิดดีแล้วไตร่ตรองดีแล้วนะคะ เมื่อคิดดีแล้วไตร่ตรองดีแล้วคุณก็จะไม่เสียใจ มันอาจจะมีบ้างแหละความ แต่อย่างที่บอกไงว่าบางทีเนี่ยกว่าคุณจะตัดสินใจนี่ยังหมายถึงว่ากว่าตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยคือนานนะ ใช้เวลานานมากกว่าจะตัดสินใจได้ นะคะมันต้องสุดๆแล้วอ่ะมันเหมือนกับไปต่อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องเอาตามนี้แหละนะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คู่ของคุณนะ <laughs> แล้วแต่ตัวเรานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเลือกอะไรท้ายสุดแล้วคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวเรานี่แหละไม่มีใครรู้ไปกว่าคุณนั่นแหละ <laughs> นะไม่มีใครรู้หรอกจริงๆแล้วรู้ดีที่สุดนะคะ เราก็ไม่อยากชี้เป้านะเพราะนี่เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะมันไม่ได้แบบ จะต้องชี้เลยชี้เลยอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้เราตัดสินใจให้อย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะแต่ละคนก็มีเป้าหมายอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะแล้วมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีเหตุและผลอ่ะที่จะต้องคิดนะคะก็เป็นลักษณะนั้น อ่ะทีนี้ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะคนโสดไปยังอ่ะคนโสดก็คือมีโอกาสเจอใช่ไหมมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่นะคะมีโอกาสเจอคนที่ชอบอย่างนี้ดีกว่าศึกษาดูใจกันนะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อย่างที่ว่าต่างวัยนะสรุปอีกทีนึงนะคะเผื่อ <laughs> ฟังมาตั้งนานแล้วงงสำหรับบางคนนั่งงงอีนี่พูดอะไรวะนะคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนที่ชอบนะแต่ว่าเป็นรักต่างวัยนะคะถ้าไม่ต่างวัยก็ต้องต่างทางด้านฐานะการศึกษาสถานภาพทางสังคมเนี่ยต่างกันแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้ยากมีโอกาสที่จะเป็นอย่างที่บอกเป็นมือที่3ชาวบ้านได้ด้วยนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วก็แน่นอนว่ามันจะมีทั้งความชื่นมื่นสำหรับบางคู่นะคะบางครอบครัวนี่คือชื่นมื่นนะคะมีความสุขในเรื่องความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะแบบได้ดูลูกตัวเองค่อยๆเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะไหมคนที่เป็นพ่อแม่ก็ลูกเราโตแล้วนู่นนี่รำลึกความหลังมีความสุขแบบงานแซย่งแซยิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีความลักษณะแต่ในขณะที่บางคู่เนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นเรื่องความสัมพันธ์ก็ยังมีประเด็นของคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะอย่างเงี้ยนะคะก็ยังมีนะก็อาจจะมีเรื่องของการที่ต้องตัดใจเลือกใครสักคนหนึ่งเงี้ยก็มีการเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะมันมีทั้งแบบทั้งสุขสมหวังแล้วก็มีทั้งความขมขื่นนะคะในเรื่องความรักนั่นก็เนี่ยแหละคือชีวิตคนนะมันไม่มีใครที่แบบแหมชีวิตมันจะแบบราบรื่นซะจนแบบไม่มีอะไรมากระทบมันก็คงไม่ใช่นะคะมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งของชีวิตก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะอยู่ที่ช่วงจังหวะไหนอะนึกออกไหมว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนมันไม่ตรงกันมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันเพราะนั้นคือบางคนก็เจอช่วงนี้บางคนก็เจอช่วงนี้บางคนก็เจอช่วงนี้นะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็นี่แหละ มันคือรสชาติของชีวิตนะคะชีวิตของเราก็เป็นอย่างนี้นะคะมีทั้งมีความสุขและก็ความทุกข์นะคะเมื่อสิ่งใดจบหรือสิ้นสุดไปแล้วมันก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาตามเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยเลิกคนนี้ไปเดี๋ยวมันก็มีคนใหม่มา พูดอย่างนี้นะ <laughs> นะจริงๆอ่ะชาวราศีมีนเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะจะบอกให้คือเป็นคนที่แบบ nice เข้ากับคนอื่นได้ง่ายแล้วก็มีคนมาชอบแบบได้ง่ายแต่ โดยความที่พื้นดวงคนราศีมีนมันคือแบบ มันก็จะเนี่ย อ่อนไหวริ้ว ไปตามกระแสนะคะคือก็จะแบบ จะมีความหัวอ่อนด้วยในตัวนะคะเป็นคนถามว่าใจง่ายก็ไม่เชิงใจง่ายแต่รักคนยากก็รักคนยากนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนชอบคนนั้นชอบคนนี้เนี่ยมีคนมาชอบเรามีคนคุยกันถูกคอเยอะง่ายนะคุณเป็นคน nice ไงคุยสนุกเนี่ยนะคะคุยสนุกคุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะนั้นมีคนมาติดใจเรามีคนมาชอบเราอะไรเงี้ยเยอะแยะรู้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถามว่าโสดมันไม่ได้เชิงโสดหรอกเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เราอาจจะเป็นคนที่แบบรักคนยากนะคะกว่าจะรักใครสักคนนึงยากมากนะยาก รักคนยากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีกว่าจะเจอคนที่ถูกใจก็บางคนเนี่ย แก่แล้วก็มีนะเจอตอนแก่ก็มีกว่าจะเจอเขามีลูกมีเมียแล้วมีลูกมีสามีแล้วนึกออกไหมกว่าจะเจอนะคะมันก็เลยทำให้แบบเป็นความรักที่แบบ ไปต่อยังไงดีเลยประมาณนั้น <laughs> เราจะยังไงกับชีวิตเราดีบางทีก็อาจจะสับสนในชีวิตได้นะสำหรับบางคนนะการที่คุณต้องตัดสินใจที่มันยากแน่นอนว่ามันจะทำให้เราแบบไขว้เขว สับสนนะคะและแน่นอนว่าอิทธิพลของคนอื่นก็จะมีค่อนข้างที่จะสูงนะคะ จะมีอิทธิพลของคนอื่นนะแปลว่าคุณแคร์ความรู้สึกคนอื่นค่อนข้างที่เยอะหรือคุณอาจจะอยากได้คำปรึกษาจากคนอื่นด้วยให้คนอื่นมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเกิดได้เนี่ยการที่มันจะจบไม่จบอยู่ที่คนอื่นอะตลกดีไหมล่ะแต่เนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเองใช่ไหมแต่คนอื่นเข้ามามีอิทธิพลไง อันเนี้ยนะคะก็แปลว่ามันมีทั้งแง่ดีก็คือว่าให้คนอื่นช่วยดูช่วยพินิจพิจารณาเพราะว่าบางทีเราอาจจะมองไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่มั่นใจไงก็ที่คุณไม่ตัดสินใจว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเองว่าคุณจะเอายังไง ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเราจริงจังหรือว่าเราแค่เล่นๆนึกออกไหมจริงจังหรือว่าเล่นๆตัวเองไม่รู้ตัวเองอ่ะ ไม่รู้ตัวเองไม่รู้จะเอายังไงไงแปลว่าอะไรแปลว่าการตัดสินใจเนี่ยทั้งสองฝ่ายมันมีน้ำหนักที่ดีอย่างที่บอกไงคุณจัดลำดับความสำคัญไม่ได้มันดีทั้งสองฝ่ายแต่ดีคนละอย่าง ก็เลยให้คนอื่นมาช่วยจบ นะคะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการตัดสินใจของคุณจะขึ้นอยู่กับคนอื่นด้วยนะสำหรับบางคู่นะคะนะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีมีนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ